ทั้งหมดเลย
ใช้ทั้งหมดเลยครับงวดเนี่ย
ครับ คุณลุงร้อยห้าสิบไร่เนี่ยนะคุณลุงใช้ยายาทั่วๆไปเนี่ยเดิมทีซื้อยาประมาณกี่หมื่น
แปดหมื่น
แปดหมื่น
ครับ
ทุกครั้งที่ทำมา
ทุกครั้งเลยครับแปดหมื่นร้อยห้าสิบไร่นี่จะลงทุนยาทั้งหมดนะแปดหมื่นบาท
ประมาณแปดหมื่น
ครับ
แล้วหนนี้ล่ะใช้ยาทดพวกนั้นไหม
ไม่ได้ใช้เลยครับ ไม่ได้ใช้ยานอนพวกนั้นเลยงวดเนี่ย
ยาเชื้อราก็ไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใส่อะไรเลย
และใช้อะไร
ใช้แต่ส้มแดงก็อะมิโนอย่างเดียว
สองอย่าง
ครับ
ลงทุนไปเท่าไหร่
ลงทุนไปหมื่นกว่าบาทเอง
ประหยัดไปเท่าไหร่เนี่ย
ก็หกหมื่นหรือเจ็ดหมื่นบาทได้
หกเจ็ดหมื่นเลย
ครับ
โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยใช้โสมแดงอะมิโนเพียงอย่างเดียว
ประหยัด อย่างเดียวครับ
ครับอ่ะทีนี้คุณลุงดูแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างหลังจากใช้แล้วเนี่ยข้อแตกต่างจากใช้กับไม่ใช้เนี่ย
ก็ดีนะครับพอใช้แล้วผมรู้สึกว่า
อืม
ข้าวนี่นอนจะไม่ค่อยกวน
อืม ไปดูใกล้ๆหน่อยได้ไหม
และ ได้ครับได้ครับ
ครับครับเอาลองดูใกล้ๆดิ นะแต่ข้าวใบสวยจริงๆนะครับลองดูนะ อืม ออกดีไหมคุณลุงว่า
ออกดีครับออกดี
อืม
ที่ผสมอะมิโนนี่นะ
ใบตั้งแล้วต้นมันจะอวบมาต้นจะอวบ
ต้นอวบกว่า
และเขียว
เขียวกว่า
เขียวฝ่า
เนี่ยประทับใจอะไรมั่ง
เจ้าประทับใจก็เรื่องต้นแข็งเนี่ยเพราะว่ามองดูเที่ยวนี้ ใบขาวหนอนม้วนใบไม่ค่อยรบกวน
อืม
อืมเมฆก็มีมั่งนิดหน่อยลายๆเองแต่โหถ้าเป็นนานๆป่านนี้มันจะม้วนขาวแล้วนะแต่ละแปลงบางทีที่เคยมีอ่ะ
ค่ะแต่เที่ยวนี้
นี่ก็มีน้อย
อืม
ใบมันจะแข็งขึ้นนั่นแหละอย่างที่มือ
พันสามจ้ะ
สุพรรณสามเนาะเป็นข้าวสี่เดือนนะพี่เนาะ
จ้ะข้าวสี่เดือน
แล้วพี่ฉีดที่อุ้มอยู่เนี่ยกี่เรียกกี่รอบ
ว่าฉีดตอนไหนพี่ก็ผสมไปเลย
นะแล้วแล้วผสมใส่เท่าไหร่พี่
อ่าแต่ไม่รู้ว่ากี่รอบ พี่ก็ใส่ฝาหนึ่งเลยตอนแรกก็กลัวข้าวแดงแต่เดี๋ยวนี้ไม่กลัวแล้ว
ไม่กลัวแล้วใช่ไหม
เออใส่ใส่ไปฝาฝาหนึ่ง
ฝาฝาคือฝาของเขาเลยใช่ไหมคะ
เออฝาฝาร้อยร้อยร้อยซีซีอ่ะ
ร้อยซีซีก็เป็นว่าอ๋ออันนี้ฝาเขามันจะห้าสิบซีซี
อ่า อ๋อ
แล้วเป็นไงมั่งความประทับใจ
ก็เห็นว่าความเจริญเติบโตของมันก็ดีอะนะอ่า
ต้นข้าวนะ
อ่า มันโตไวแล้วก็แตกกอดี
แต่ก็ดี
อ่า
ตามตลาด ตั้งแต่รู้จักกระโสมอะมิโนเนี่ยค่ะทั้งแตกกอทั้งยืดได้ครบอยู่ในซองเดียวเลย
อืม อืม
คราวนี้ใช้คู่กับยาหนอน แล้วก็โสมเนี่ยค่ะ
อืม
ประหยัดไปเยอะเลย
อืม
ค่ะแล้วผักก็ได้เยอะ
อืมผลผลิตเพิ่มขึ้นนะนะอืม
ค่ะ ก็แต่ก่อนนะแต่เคยได้อยู่ร้อยฟโล เดี๋ยวนี้ได้สองร้อยฟโล
ใช้สมแดงเนี่ยนะ
ขนาดผักแก่ขึ้นทุกวันทุกวันนะคะ
เหรอ พอปกติเคยได้ร้อยกว่าโลแต่ใช้สมแดงแล้ว
ร้อยฟโลค่ะ ค่ะตั้งแต่ใช้มาผักก็ไม่รู้เพิ่มขึ้นได้ไงได้สองร้อยฟโลทุกวันนี้
ได้ส พื้นที่
ที่ออกเนี่ยใบมันตั้งคือว่าใบมันจะชันขึ้นมาเลย
อืม ครับ
พอใบชันขึ้นมาอย่างเงี้ยถ้าฉีดน้ำยามก็จะลงตามกาบลงไปพอดีไปค้างตามคอมันในคอกระจายอ่ะทีนี้เพี้ยมันจะเกาะอยู่คงคงคอกระจายประมาณนี้ใช่ไหมทีนี้ยาก็ไปขังนั้นตัวมันก็จะตาย
อืม อืม
แต่นี่คือว่าไอ้ไอ้โสมแดงเนี่ยมันก็จะไปทำให้เป็นปุ๋ยเลี้ยงในตัวด้วยไง
เนี่ยสังเกตได้ใบตั้งขึ้นไหม
อืม ครับ โอ้แต่กอดีเนาะ
แต่ก็
ครับเอาผมจะถาม
คือว่าไอ้โสมแดงนี่พอฉีดไปแล้วใช่ไหมแต่ในไอ้ใบน้ำเลี้ยงนะใบมันชันขึ้นมันก็จะไปกรอกอยู่ในกลางใบเนี่ยเนี่ยมันก็จะขังเป็นคือเป็นฮอร์โมนกินช่วยอีกที
แกมิโนคุณลุงดูแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีนะครับรวงก็ออกดีออกสุดดีแล้วก็เมล็ดก็ไส้ครับ
อืม นี่ก็ใส่ดี
ครับนั่นแหละ
เนาะ
ก็ใช้สองตัวเนี่ยเชื้อราก็ไม่ได้ใส่เลยครับเชื้อราตัว
ใส่แค่สองตัวเนี้ย
ครับใส่แค่สองตัวเนี่ยครับ
ยาเชื้อราก็ไม่ได้ใส่
ไม่ได้ใส่เลยครับ
ที่ฉีดสองครั้งเนี่ยนะ
ครับนั่นแหละครับ ก็ดูเม็ดก็สวยก็ถือว่าใช้ได้ครับ
อืม ใช้ตรงไหนบ้างใช้แล้ว
อืม
คือคือประทับใจคือ
ครับ
ข้าว จะรากเยอะมากไม่ไม่มีไม่มีฮอร์โมนตัวไหนจะเหมือนของโสมแดงของเราเลยรากเยอะมาก แล้วต้นก็จะใหญ่
อืม
ใบก็ใหญ่ใบแข็งใบตั้งลำต้นใหญ่มาก แล้วรู้สึกว่ารวงก็จะใหญ่ด้วยนะเนี่ย
อืม ครับปนงใช้โสมแดงและข้าวออกรวงดีไหมปนงดูว่า
อืม
เนี่ยอาจารย์นะไม่ค่อยมีรีบเลยเนี่ยโอ้โหแล้วเม็ดใหญ่มากเลย
ครับ
แล้วรวงก็ใหญ่ด้วยเนี่ยอาจารย์ดูสิเนี่ย
อืม อืมนี่นะอีกสิบสองวันจะได้เกี่ยวนะ
จ้าเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้โห
โอ้นี่ดูใกล้ๆโอ้โหจริงเนาะปนงเนาะ
ช้อนข้าวแล้วขนลุกเลยอาจารย์
เออครับนี่รวงเม็ดใสดีนะปนง
ครับ เดือนธันวาก็นัดเข้าไว้จะมาเก็บมางมเดือนธันวาเนี่ยครับ
แล้วก็ เดือนธันวาเลยนะ
ครับ
โอ้ก็จะได้เก็บเงินอีกแล้วครับ
ก็ถ้าเข้ามาเราก็ได้นะ
<laughs> เออครับอันนี้พี่บุญเลิศแล้วก็ส่วนที่คิดว่าพี่บุญเลิศประทับใจและดีนะมีส่วนไหนอีกบ้างที่ว่าเห็นว่าต้นแข็งดีอะไรดีเนี่ย
ครับ ก็รู้สึกว่าหัวก็มันจะหน้าขึ้นนะครับ
ครับ
เคยเดินลงไป ว่านยาฉีดยานะครับ
เราเราดูยังไงพี่บุญเลิศถ้าเกิดผมจะรบกวนอธิบายได้ไหมมันยังไงถึงเรียกว่าดูหัวดี
หัวจะหน้า โอ้โห
เหมือนนาดำ
เอาเราเรางมแล้วเอาไว้ยังเก่าได้ไหม
ไม่ได้เอามากินเลย
ได้ครับกิน
ได้ได้เหรอ
ไม่เอากินได้ครับ
พอตอนนี้พี่บุญเลิศกำลังพิสูจน์นะดูหัวแห้วให้ดูตอนนี้อายุแห้วห้าเดือนกับยี่สิบวัน นะครับจะถอนจะเก็บเกี่ยวเดือน
ดอกมันแต่แรกคิดมันไม่
เดือนธันวาอ่ะเดี๋ยวลุ้นพี่บุญเลิศ
นี่ยังไม่แก่ครับเป็นเป็นหัวข้าว
เหรอ อืม เนี่ยนะเดี๋ยวนะ
ครับ
โอ้นี่หัวขาวถ้าหัวแก่มันจะเป็นสีดำ
เป็นที่ดำ
โอ้
จะยิ่งไว้นานมันจะยิ่งใหญ่ขึ้นเหรอพี่
อืม
ไม่ครับถ้าเป็นหัวดำแล้วก็จะไม่ใหญ่เลยครับ
อ๋อต้องหัวดำจะไม่ใหญ่แล้ว
ครับ
โอ้ขนาด
อ๋อหัวดำคือเปลือกเขาใช่ไหม
ครับเดี๋ยวครับ
โอ้
หัวใหญ่แล้วพิมพ์เลิศ
ไหนพี่เลิศอ๋อนี่เขาเรียกหัวแห้วนะ
ครับเดี๋ยวผมล้าง
โอ้เกิดมาตั้งแต่ท้องพ่อท้องแม่มันเคยเห็น
ผมล้าง
เนี่ย พ่อแม่ซื้อให้กินอย่างเดียว <laughs> ตอนนี้พี่เลิศกำลังล้างหัวแห้วนะ อันนี้อายุแห้วห้าเดือนยี่สิบวัน ครับ
หัวก็ใหญ่นะ
อืมเอาละเดี๋ยวลงมาลุ้นดูนะพี่เลิศฉีดโสมแดงตั้งแต่ ตั้งแต่แรกเลยนะประมาณสองเดือนกว่าๆ โอ้โห
อืมเสมอกันเท่เลยเนี่ย
ครับเนี่ยหัวชุดหัวชุดหัวชุดนี้ใหญ่อีกครับ
โอ้อะไร เหรอ
ครับนี่ใหญ่มีหน่อยนี่